มาดูหนึ่งข่าวที่เศร้าสลดใจในสังคมประเทศลาว ตอนนี้สื่อสังคมกำลังวิพากษ์วิจารณ์ พ่อแท้ๆฆ่าลูกชายตัวเองได้ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยกับประมาณช่วงบ่ายโมง ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนเลยครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องเป็นข่าวที่กำลังเป็นกระแสสังคมลาวนี่กำลังตัดสินไปแล้วนะ เอาง่ายๆคือตัดสินไปแล้ว ว่าพ่อคนนี้นี่เลวเป็นอย่างมากนะครับ รายละเอียดนะครับมาจากเพจข่าวสดของประเทศลาวเพิ่งโพสต์ลงประมาณเมื่อประมาณ ห้าสิบ นาทีที่แล้ว ผมไปอ่านดูในรายละเอียดนะครับ เป็นอะไรที่แบบว่าเศร้ามากๆทุกคนสลดใจนะฮะ ขอแปลเป็นภาษาไทยนะครับ หรือว่าให้อ่านเป็นภาษาลาวก่อนก็ได้นะครับ อ่า เรื่องราวนะครับ ผมแปลเป็นภาษาไทยเลย พ่อคนนี้เนี่ยนะครับ ผมขออนุญาตขึ้นรูปนะ เป็นยศพันโท เป็นข้าราชการลาวยศพันโท เลิกกันกับเมียเก่านะครับ คือหรือว่าเมียหลวงเนี่ยคือเลิกกัน หย่าร้างกันไปเรียบร้อย แล้วก็ไปกินอยู่กับเมียใหม่ อ่า อยู่ทางภาคใต้ของประเทศลาวนะฮะ ทางจำปาสัก ทีนี้คือก็เลยเอาลูกชายที่ติดมาด้วยเนี่ยไปเลี้ยงนะครับ ไปเลี้ยงไปอยู่นะครับ อย่างที่เห็นในภาพลูกชายนะฮะ ทีนี้คือไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อันนี้คือไม่รู้นะ แต่นี่คือมีอยู่วันหนึ่งเนี่ย แม่ แม่ของเอ่อเด็กนี่แหละครับ เมียเก่าเนี่ย แชทกับลูกชายอยู่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ พอวันต่อมาเนี่ย อ่า มีญาติพี่น้องนะครับ ที่รู้จักเนี่ย อ่า โทรไปบอกแม่ว่าลูกเนี่ยเสียชีวิตแล้ว อ่า แล้วแม่ก็เลยโทรไปถามพ่อว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงอ่ะ พ่อนี่โกหกว่าโดนรถชน โกหกว่าโดนรถชน คิดดูนะครับทุกคน ทีนี้คือมันผิดสังเกตก็คือว่าแม่นี่คือขอร้องว่าอย่าเพิ่งเผาศพ จะขอหน้าขอเห็นหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้าย ว่ารถชนได้ยังไงนะครับ แม่ก็อยู่ไกลเนาะ คิดดูนะครับทุกคนว่าในในประเทศลาวเนี่ยการเดินทางใช่ไหมครับ จากเวียงจันทร์จากหลวงพระบางไปปากเซเนี่ยมันไกลไหม นั่งรถ เจ็ดแปด ชั่วโมงนะครับทุกคน หรือ สิบ ชั่วโมงขึ้นนะฮะ ทีนี้คือ ผิดสังเกตก็คือว่าพ่อเนี่ยรีบเผาศพให้เร็วที่สุด แม่ไปไม่ทันเสียใจเป็นอย่างมากนะครับ ทั้งที่แม่ขอร้องนะว่าขอเห็นลูกเป็นครั้งสุดท้าย แต่พ่อก็ใจดำเป็นอย่างมาก ราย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 ละเอียดนะครับ ชาวบ้านแถวย่านนั้นนะครับ ชาวบ้านแถวย่านนั้นเนี่ยเขาบอกว่าพ่อเนี่ยติดเมียเมียใหม่เป็นอย่างมาก แล้วก็ชอบตีลูกทะเลาะวิวาทก็หมายถึงว่าตบตีลูกนั่นแหละนะครับ อ่า แล้วมีวันหนึ่งเนี่ยชาวบ้านเขาได้ยินเสียง เขาได้ยินเสียงปืนนะครับ อ่า ชาวบ้านเขาได้ยินเสียงปืนว่ามีเสียงปืนเกิดขึ้น แต่ชาวบ้านเขาก็ไม่กล้าพูดหรอกครับ เพราะว่าไม่ใช่ยศเล็กๆเนาะ พันโทอ่ะ คุณคิดดูนะครับ เป็นข้าราชการระดับสูงในประเทศลาวนะฮะ แต่ทั้งหมดที่ผมนำเสนอนี่นะครับ อยากให้ เอฟ ซี พี่น้องคนไทยเข้าใจว่าในประเทศลาวเนี่ยมันไม่ได้สงบอย่างที่พวกลาวแดงเนี่ยอ้างว่าประเทศลาวมีแต่ความสงบสุข ไม่มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนประเทศไทยนะครับสำหรับข่าวนี้นะครับมันสะท้อนให้เห็นว่าในประเทศลาวเนี่ยถ้าเปรียบเทียบนะสำหรับผมนะครับในฐานะที่เป็นคนลาวเนี่ยผมมองว่าความเป็นธรรมมันไม่มีอยู่แล้วนะครับ เชื่อเถอะครับว่าไม่นานข่าวนี้ก็จะเงียบไป ยิ่งเป็นข้าราชการทหารตำรวจในประเทศลาวทำอะไรไม่ได้สังคมไม่มีความยุติธรรมนะฮะคิดดูนะครับที่เมืองไทยนะครับ คดีน้องชมพู่คดีน้องแตงแตงโมนะครับ กี่ปีแล้วครับ สี่ห้าปีเจ็ดปีแล้วมั้งเขายังขุดหาความจริง แต่ในสปป.ลาวนะครับ ยิ่งเป็นคนที่มีสีนะครับ ดูภาพไปอยู่กับเมียใหม่ ประมาณว่าสงสัยลูกชายเนี่ยอาจจะแบบว่าไปกวนอารมณ์อ่าการใช้ชีวิตคู่กับเมียใหม่หรือเปล่านะครับ หรือว่าลูกชายเนี่ยไม่ถูกกันกับเมียใหม่หรือเปล่า ก็เลยฆาตกรรมนะครับ ตอนนี้ผมก็จะรอดูเหมือนกันนะว่าข่าวในประเทศลาวเนี่ยคือเขาจะพาดหัวข่าวยังไง เขาจะนำเสนอยังไงนะครับ ผมเข้าใจว่าในสังคมลาวเนี่ยคือคนที่ตายก็คือตายไปแล้ว ไม่ต้องไปขุดคุยหาหรอก มันเสียเวลายังไงคนมันก็ไม่ฟื้น เขาไม่ได้สนใจว่าความเป็นธรรม ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน เขาคือคิดแต่อย่างเดียวว่าคนที่ตายไปแล้วจะไปรื้อหาอะไร ตายก็คือตายไป ถ้าผิดก็ปรับไหม หรือว่าโดนปรับทำโทษก็จบนะฮะ จะไปหาความจริงอะไร คือที่ประเทศลาวคือจะมาในทำนองนี้นะครับ เห็นไหม คนที่เสียชีวิตที่ลาวเนี่ย ประเภทที่แบบว่าไปซื้อเครื่องดื่ม อ่า ที่ร้านนี้มากินแล้วเสียชีวิต จะไปเอาผิดใคร เจ้าของร้านเขาก็ไม่รู้อะนะครับ รู้ว่าไปซื้อที่ร้านเขา แต่เขาไม่ได้เป็นคนผลิต อันนี้คือความคิดแบบตื้นๆ เหมือนอยู่ในประเทศลาว อ่า สมมุตินะ พี่น้องที่เมืองไทย ช่วยกันคอมเมนต์เข้ามา สมมุติว่าพี่น้องเนี่ย เอฟ ซี ท่านใดท่านหนึ่งเนี่ย ขายหมูปิ้ง แล้วลูกค้าเดินไปซื้อหมูปิ้ง สามไม้ แล้วมานั่งกิน แล้วก็เสียชีวิต ชักขึ้นมา น้ำลายฟูมปากเสียชีวิตขึ้นมา แต่ที่ประเทศลาวมันเอาผิดกันไม่ ไม่ได้นะ อ้าว เขาก็ไม่รู้อะ เจ้าของร้านเขาก็ไม่รู้ แล้วเขาไม่ได้รับ ไม่รับผิดชอบด้วยนะครับ แต่ที่เมืองไทยเป็นไงครับ เจ้าของร้านติดคุก สมมติว่าผมเดินไปกิน อ่า ร้าน ร้านอาหาร ร้านนี้อาหารตามสั่ง ผมสั่งผัด ผัดกะเพรารวมมิตรมา แล้วผมกินเสร็จแล้วผมรู้สึกเป็นไข้หนาวไม่ถึง สาม สี่ ห้า ชั่วโมง ผมเสียชีวิต ที่ประเทศไทยนี่ลงข่าวนะเนี่ย ลงข่าวขุดหา มีสารปนเปื้อนหรือเปล่า แต่ที่ลาวครับ นิมนต์พระจบ ไม่ต้องไปหาอะไรมากมาย อันนี้คือสังคมลาว หาความยุติธรรม ชีวิตการเป็นอยู่มันไม่ได้ปลอดภัย เสียชีวิตก็ไม่ได้มีใครรับผิดชอบ ยิ่งเป็นคนมีสี ยิ่งเป็นคนมีเงิน ทุกอย่างจบแล้ว หลายๆข่าวที่ประเทศลาวเนี่ย โอ้โห พี่น้องครับ มันเศร้าสลดใจเป็นอย่างมากนะฮะ นี่แหละครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชม พี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามา สำหรับข่าวเนี่ยครับ สงสารหัวอกคนที่เป็นแม่เนาะ ไม่ได้เจอลูกชายเป็นครั้งสุดท้ายนะฮะ สบายดี สวัสดีครับ